นะครับที่มองไกลๆเป็นหมู่บ้านแม่แพงนะครับ หรือแม่ปั๋งแคมปิ้งนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับฝั่งขวานี่เป็นแม่น้ำแม่งัดนะครับส่วนฝั่งซ้ายเป็นลำน้ำแม่ขอด บริเวณตรงหน้านี่เป็น ผาแดงนะครับภูผาแดง ที่ชาวบ้านเรียกว่าผาแดงนะครับ ที่เรามองเห็นไกลๆก็จะเห็นรูปสัตว์อยู่ข้างบนนะครับเป็นเหมือนกับถ้ำนะครับอยู่ข้างบน แต่ตอนนี้เราจะ ฝ่าเข้าไปนะครับบริเวณสามแยกของ น้ำแม่งัดและน้ำแม่ขอดนะครับ ครับวิวทิวทัศน์ สวยงามนะครับ ภูผา จะเป็นเป็นผานะครับเป็นหน้าผา ซึ่ง มันก็จะเป็นภูผามีสีแดง ไหลลงมานะครับเขาเรียกว่าผาแดงนะครับ บริเวณ ด้านล่างจริงๆนะครับก็จะเป็น ก้อนหินนะครับเป็นหน้าผา ซึ่งลึกลงไปอีกนะครับเป็นหน้าผาเมื่อก่อนเป็นหน้าผา ซึ่งตอนนี้ น้ำก็ได้ท่วม
เนี่ยไม่ได้ไอ้ลอยว่าฐานทงนะผู้กองน่ะ
น้ำเขื่อนแม่งัด
เขาพอมานะทุก
ครับ ข้างบนหน้าภูผาแดงนะครับมีสังเกตมีธงชาติข้างบนนะครับอันนั้นก็จะคือเขาจะสร้าง จุด ชมวิวหรือสร้างพระธาตุสักอย่างนะครับ แล้วมีธงปักอยู่ด้านบนนะครับอันนี้มันเป็นหน้าผาสูงนะครับไม่สามารถขึ้นได้นะครับ แต่ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถขึ้นได้ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณแห่งนี้ก็จะเรียกอุทยานศรีล้านนานะครับศรีล้านนา อันนี้เราลงเรือจาก ท่าบ้านห้วยทรายหมู่แปดตำบลแม่ปั๋งนะครับ อำเภอพร้าวนะครับ เส้นนี้ถ้าเราจะล่องเรือไปเราก็จะไปหลดแพจะหลดแพแม่งัดนะครับแล้วก็จะไปหน้าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่แตงนะครับ บรรยากาศเย็นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นสากันนะครับ